น้องลาสิฮู้บ่น้อ ว่าอ้ายเฝ้ารอ ความฮักแบบนี้มาดนส่ำใด
ฮอดเรือนแล้วครับ โคตรหลายเด้อเนาะซื้อมานี่อันนี้ใส่ซองฟรีซไว้ใส่ตู้เย็นไว้เย็นๆ
เย็นๆนะ
อืมใส่ตู้เย็นใส่ซองฟรีซไว้เลยเย็นๆเลย นะครับของที่ซื้อมาเนาะ ลูกชิ้นแหน่หมูแหน่ ขนมปังเนี่ยเอ้ยข้าวจี่
ขนมปังข้าวจี่ที่ให้เด็กน้อยใส่นม
อืม นะครับ เดี๋ยวจะพากันซอยหมูซอยหมูตัดผักไว้เนาะครับนมยังเนี่ย
ขนมที่ของมักซื้อที่ตลาดบ้านอ้ายนั่นนะ
อืม
ไอ้กล้วยทอดอะไรมันทอด
ไข่เต่า คือตอนใหญ่แต่ไอ้วานปิ่งทอดโครงไก่
แม่น
เออนี่แล้วตะกี้ก็อยู่บ้านก็มีแต่ก้อนใหญ่ๆจังซี่จ้ะ
นี่ เฮาไปหาอยู่บ้านอ้ายจังซี่
<laughs>
นี่ กล้วยทอด
อืม ยังห่อนๆอยู่
อ๋อหมูค่ะก็ฮอดแล้วซื้อซอยหมูมา
แซ่บอยู่ อืมยังหย่ำอยู่เลย ไปครับ เดี๋ยวจะพากันซอยเนื้อแล้วก็ตัดผักไว้เนาะ
เนาะ
เดี๋ยวได้อ๋อเฮียทำใส่เฮีย ใส่ขนมเฮียแล้ว
เอาขิงของเขา
ไปเดี๋ยวขอตัวเตรียมเคียงเตรียมเมียจะเข้าครับผม
เห็นเอาไปสู้น้องกินอยู่ตารางมาเห็น
ตอนนี้กินต่อเลยนะ
อัน
ตาม มาครับซอยหมูก่อนบัดนี้
มาฮอดลูกสาวจะนอน มีพี่เลี้ยงและลูกสาว
ลูกสาวกับพี่พี่เลี้ยงเหรอครับ นี่ละคนหน่อย เอาเลย ปาดเป็นก่อนก่อนค่อยซอยง่ายเนาะ ปาดเป็นก่อน
นี่มัน อืม
มีดแล้วมาซอยกันเลยตัว
ตอนง่ายๆเลยเนาะกินเพิ่มแบบบางๆเสือเขาเฮ็ดมันขึ้นนี่
จ้ะ
นี่ แต่ว่าคือบ่ซื้ออันสไลด์มันจึงบ่ได้ปาดเพราะว่าสไลด์มัน มันแข็งไหมเอามาเอามาแช่มันละ
มันแข็งยามเราย่างล่ะมันมันจะบ่ค่อยติดกระทะมันจะไหลลงหม้อ
อืม เนี่ย
เราเอาหมูนิ่มมาหมักเอาดีกว่า
เนี่ยเฮ็ดจังซี่เลย
จ้ะ
ก็คือแกงกินร้านเฮา ข้าวเดียว
ปาดเป็นก้อนนิดหน่อยครับยามนั้นก็สไลด์เอา ตามคนหน่อยนอน
พ่อค้าหมูกระทะแม่ค้าหมูกระทะยายร้านมาอยู่พิตี
ถ้าเปิดร้านอยู่พี่เขาเจ้ามีเขาซื้อสิบ่ได้ซื้อเครื่องสไลด์มานำติ ถ้าอยู่นำร้านตลาดเขาเจ้ามีเครื่องสไลด์ให้บ่
บ่รู้จัก นี่นี่เครื่องสไลด์ นี่
อืมสไลด์เอาเนาะ
งามเนี่ยล่ะสไลด์เอาอยากได้ตอนจั่งใดก็ได้
<laughs>
แม่นบ่ล่ะ เออแต่ว่ามันสิ บ่ได้ใจ แม่นบ่ล่ะ
แม่น มันสิเสียเวลาเจ้าของนั่นแหละ
มีพี่เลี้ยงมียายให้ได้ไปโอ้
สบายแล้วชินลึงแล้ว <laughs> นะครับอึ๊บ น้องหงกะกับผมกับพากันซอยเนื้ออยู่นี่
เอาก็เป็นพ่อครัวแม่ครัวติ
จ้ะ
เมื่อเช้านี้เพิ่นเป็นเพิ่นเป็นมาดิ
อืมคุณอาพี่เลี้ยงกล้วยอูคนหน่อยอยู่ครับ
อยู่กับยายใช่ไหม
เราจะพากันซอยหมูแล้วแล้วก็จะพากันเฮ็ดผักต่อเลยเนาะ เพราะว่า อากาศมันร้อนเขาเจ้าพี่ๆก็พาลุงๆก็พากัน
ไปนอนพักผ่อนเพราะว่าเมื่อเช้านี้เพิ่นก็มาเฮ็ดอัน
ไปพักผ่อนอยู่ พากันตื่นแต่ดึก
ลุงมาแล้วลุงมาซอยหมู
ว่าแต่เว้าถึงครับมาแล้ว ลุงมาแล้ว
ปีกายนี่ปีนั้นลุงซอยก็ลุงเป็นผู้มาซอยน้องหงบ่ได้เฮ็ดปีนั้นเฮ็ดน้อยนึง
อืม
ลุงมาเฮ็ดซอยไอ้อันไอ้ทีม
มีคู่กินเบียร์แล้วมัน
<laughs>
ไปแม่ไปบอกไปลุง ไอเดช
กำลังขึ้นมา บอกเมื่อกี้นี่
นี่เนาะครับอันคันมันจะซอยง่ายมันต้องเป็นก้อนก้อนเนื้อแบบนี้ ก้อนแบบนี้นี่
ได้มาซอยน้องหงก็สิเฮ็ดผัก
จ้ะจะได้แบ่งหน้าที่ค่อยแล้วเร็วเนาะ
จ้ะ ไม่บอกไอ้นัดมาตัดผักซอยไอ้หงเลย
หลานสาวมาเฮ็ดซอยครับ
บอกว่าบอกไอ้นัดมาจ้ะเฮ็ดจังซี่ห้องจะบอก
น้องนัดมาเฮ็ดผักซอยละ
เฮ็ดจังซี่เลย เฮ็ดจังซี่เลยได้อ่ะหง
แม่นเฮ็ดแบบนี้เลยเพราะว่ายามบ่ลงหม้อจะได้ใช้ง่าย
อืม เฮ็ดจังซี่ ทำหลายๆก็ได้อะ
เลิกกินเลย
ทำไว้จังซี่
เลิกกิน
อืม เฮ็ดไว้ ยามมาเปิดร้านอยู่นี่จะได้มีลูกมือ
อืม
ฝึกไว้
ยังบ่ได้จ้างผู้อื่นมาอยู่สิ
อืมเอาแต่อ้ายน้องเจ้าของคือกันนี่แหล้วอยู่ร้าน อย่าให้ผู้อื่นมาอยู่เฮ็ดหยังแม่นบ่คั่นน่ะ เอาแต่อ้ายน้องเจ้าของไปอยู่ อ้ายน้องเจ้าของก็หลาย
เดี๋ยวเอาหัวก่อน
อืม
เพื่อมีเงินลงทุนสิ
จะมีเงินลงทุนให้
มาลงทุนอยู่นะอันอยู่อันนาอัน
โอ้วิวผาลางงามๆก็เฮ็ดอยู่ไร่นานั่นล่ะเนาะ
เฮ็ดอยู่ดินข้างกันแล้ว
อืม
วางแผนอยากเฮ็ดอยู่หั่นน่ะ
ผู้สาวน้อยเฮ็ดผักซอย
นั่นนะ
หลานสาวน้องหง โสดบ่สิ
โสด
โสดว่ะ
โสดโลดแล้วเนาะอืมโสดพร้อมแหละ
น่ะ โสดน่ะ อันนี้เด้
ยิ้มอยู่อีเมล
โสดบ่มีคนคุย
ผู้นี้เด้
<laughs>
ส่วนลูกติด
มาสองปีก่อนยังผู้น้อยๆอยู่เนาะ
อืม
บ่เห็นกันสองปีเป็นสาวใหญ่ละ
คราวเดียวเด็กผู้หญิง มาตอนนั้นเป็นผู้น้อยๆมามีอีมิว
อืม
อีมิวกับเบิ่งแม่มาให้แล้วผู้น้อยๆผู้นี้บอกใหญ่ๆ
ใหญ่เลื่อนกันกับน้องมิว
<laughs>
น้อยเดียวปีนั้น
อันนี้น้องนัดดา น้องมิวมิวแต่ว่า น้องมิวบ่เอิ้นชื่อเจ้าของว่าน้องมิวจักเทื่อ
น้องมุย
น้องมุย <laughs> ผู้ใดเอิ้นมิวเพิ่นก็บ่ค้านมักน้องมุยเพิ่นชื่อม่วนก็บ่มัก
อยู่นี่
ขีดละแปดบาทเฮาผักบุ้งขีดละแปดบาท
ขีดละแปดบาทโลละแปดสิบ แต่ว่าอยู่ไทยอ่ะโลละยี่สิบ
โลละ
อ่าต่างกันบ่คะนะ
คันว่าเครื่องนี้เครื่องนี้อันอยู่ไทยคันเบิดนี่ของว่าจิเบิดประมาณสองพันนี่แหละเบิดสองพันบาท
เออ ถ้าอยู่ไทยน่ะบ่ถึงสองพันถ้าอยู่ไทยแค่ห้าร้อยหกร้อยเจ็ดร้อยก็ได้กินละ
บ่ประมาณของของมื้อนี้เนี่ยความหมาย
อืม
นี่อันนี้อันนี้ อันนี้อันนี้ถุงละร้อย
อันนี้ซื้ออยู่ลาวเทิงเบิดอีกเกือบเกือบสองพันบาทแม่นบ่
แม่น เงินล้านห้ามันล้านห้าล้านหก ล้านปลาย ล้าน ล้านปลายค่ะ เพราะว่าพันหนึ่งมันได้แค่หกแสนปลาย
หกแสนเจ็ด พันหนึ่งหกแสนเจ็ด
ประมาณเบิดเบิดมื้อนี้เกือบสี่พันเกือบสี่พันบาท
พัน
อืม
เบิดสองล้านกว่า
หมดหลายได้เนาะเห็นเนาะ
ซื้อเตาซื้อหยังนำเด้
แมนแต่ยังว่า มันอยู่พี่น่ะเครื่องของมันแพงอยู่บ้านเฮาเต่าบุญเต่ามันเท่าใดหนึ่งไอ้ซื้อเต่า
หน่วยละเท่าใดร้อยละร้อยซาวบ่
ไม่ละร้อย
อ้าว
ร้อยสาว
ตอนนั้นเพราะว่าอยู่ร้านแม่จอยรุ่นนี้ก็เดือห้าสิบพันอ่ะตอนนั้น
ตอนนั้นกับตอนนี้มันต่างเลยเหรอ
เสร็จสาม
บ่ได้ห้าสิบตอนนั้นก็แปดสิบ อันนี้อันแสนสาม
นี่ครับผักก็เสร็จแล้ว น้องฮงก็ล้างหมูอยู่ด้านหลังครับ ล้างหมูเพื่อที่จะเตรียมหมักเนาะ ซ่านข้างนอกออกไปหลายคนบ่ได้ ต้องอยู่ได้เทื่อละคน
ยาน ยานหัก
<laughs> นี่ ผมก็ล้างหมูเตรียมหมักครับ แม่ค้าร้านหมูกระทะมาเอง ต้องเฮ็ดทุกอย่าง ให้คือจังอยู่ร้านแม่นบ่
ค่ะ
ไปครับเดี๋ยว
เสร็จ
พ้อกันตอนแลงนะครับผมเดี๋ยว
จ้ะ
เดี๋ยวมา
เบิ่งบรรยากาศกินเนื้อย่างตอนแลง
เบิ่งบรรยากาศตอนแลงนำกัน ยึบ คุณแม่มักหมู โอ้ สูตรที่ต่างจากอยู่ร้านนี่คือใส่ไข่เข้าไปแม่นบ่
จ้ะ เอามาใส่ไข่เพิ่มความนุ่ม
เส้นนี่ก็มาแต่ร้านครับนี่มาแช่ไว้เนี่ย
อายเอามามัดหนึ่ง
จ้ะเอาเขามาแช่ไว้ในเรือนเนาะ
ไม่ละเอาไว้นี่แหละ
อืม ไปเราเบิ่งบรรยากาศตอนแลงนำกันครับผม
จ้าเอ
คนหน่อยบ่นอน
เฮ็ดหยังจังซั่น เฮ้ย
ว่า ปีขึ้นอู้ไปเล่นเอง ต้องได้จับไว้ได้ยานอู้ไป ไปครับกินได้อย่างนำกันครับวันนี้ครับมาแรงมาแล้ว
นี่บรรยากาศยามแลง กินหมูกระทะ <laughs> วันนี้กินจักตอนเดียวมันบ่สุก
กำลังเริ่มย่าง
สองกลุ่ม นี่ทางนี้ทางนี้เป็น
ไม่เอาเดี๋ยวเสนา
เป็นเตาไฟ
อยากเป็นชิว
ทางนี้เป็นเตาอันนี้อันนี้อันไหนก็อ๋อตาฮาว่าหมูกระทะว่าสัตว์อันอันนี้เป็นหมูกระทะ
มา หมูหมูกระทะ
นั่งมานั่งอยู่พี่น่ะ
เอาเอิญเอา เอฟ ซี มากินหมูกระทะนำ
เอฟซี ทั้งหลายมากินหมูกระทะนำเดียวเด้อ
เออ ทั้งหลายสัตว์ เจ้าหัว มักหลายเนาะมักไว้ โหด หลายคัก เห็นนี้ ทางนี้ทางนี้ก็จะกินหมูกระทะ อันนี้กินหมูย่าง
ย่างหมูลวก
ย่างหมูลวก ต้องผัก
หมูป้าครับ
อันนี้ก็ผักออกลายนะจ๊ะ โอ้อายพวกทางน่าจะทางน่าจะกินแซ่นย่างแซ่ได้ปะ
เอาซับคา
ไอ้พวกมัน
เออ ดี ไอ วาย เลย เอามึงก็บอกกระทะขังเลยนะ
เจ้าจีข้างเลยนั่นแหละ
เออ
จะเอาหีบปิงเสร็จแล้วสอนหน่อย ไอลินแม่เด้งดึงเด้งดึง
เออ
ไอลินจ๋ามากินหมูกระทะเร็วโหน
เล่นเล่นกับเอื่อยมวนได้บ่นอนเลยบัดนี้
อ่ะ
หาคนนอนครับ
เออได้ซีมากินหมูกระทะ มาได้จ้า เอฟ ซี คนมากินหมูกระทะนำกันกินด้วยเหือนเลยวางแผนว่าจะไปกินในตารางแต่จะฝนตกแล้วมันปืนมันมันจืน
ข้างล่างมันจืด
ไอ้ดิน
อืม
กะเอ๊ะ นี่
บ่ยอมนอนเลย
เรียกหลายคน
เห็นคนหลาย เนี่ยพ่อตาแม่นายก็มา
เอามันซะอีก มันติด
อืมเอามันใส่สองก่อน
มันแน่นหน้า ค่อนไป ทางนั้นทางนั้นกินหม้อไหม้แล้วก็เปลี่ยนหม้อเอา
จ้ะให้ทุกคนได้กินก่อนแล้วค่อยกินที่หลังเนาะ
มาอีกละเอานาซุกี้มา
ให้ทางคุณกินพระเจ้ากินก่อนครับเพราะว่าท่านฆ่าคนหน่อยอยู่ ทางนี้ติดคนตัวเล็กอยู่ เอ้า เอาตัวของเอียเด่นของ
มามา
เออเดี๋ยวพ่อตาแล้ว พ่อตามากินมามา
มา เออตานะตามากินนะ
เออพ่อเขามามา
มามามา มา
พ่อตาดังอยู่หน้าประตู
เอาหัวสนไม่ไหนดีเอาหัวสนไม่ไหนพัดยันเก็บเนาะสนยังเงียง
จ๋า
ปาปา
ป้าป้าอีกแล้ว
ปาปาอีกแล้วปาปาเลยไม่ได้กินเขา
อืม กินก่อนเลย ให้ทุกคนได้กินก่อนเนาะเขาค่อยกินที่หลังก็ได้
ให้ลูกนอนก่อน
จ้ะ
เอ้าไปคือว่าพอเห็นครบเพื่อโทรหายอีก
ยังมาว่าในครบเลยเนี่ย
เฮ็ดบักข้างบักแน่ว่าอันผู้ใดก็ว่าโน
อืม อืม
แม่คนน้อยก็ว่า เจ็บหัวนอนละแม่อิง
โอ้
แม่สายไฟ
คนหน่อยกินนมนอนแต่วันนี้ กินนมนอนแล้ว กินได้หลายเด้อพ่อตาใหญ่ๆกินหลายๆเลยเพราะว่าหมูเห็ดมาหากิโลคนได้เนี่ย
ห้าเกือบหก
เออหาเกือบหกกิโล
ห้าเกือบหกกิโล
กินหลายๆ
เฮ็ดบักหลายจะว่าหมักจนเบิด
ซอยหมูซอยเนื้อเฮ็ดเองเลย แล้วก็ทำจิ้มออกมาแต่ ทางกาฬสินธุ์คนนี้นี่
ยิน
อืม
ห้องมันเอิ้นมันบ่มาว่าแต่ว่าอยากอายอายเดี๋ยวสอน
คือบ่มา มากินนำกันนะ
ไอ้กินนี่เบอร์เลย เอาไปกินเนี่ย
อีซี่น่ะแม่เอามากิน กินให้คนน้อยอยู่ในท้อง
ได้
ลงลงนี่ครับ แซ่บบอ วงนี้แซ่บบอ
แซ่บ แค่ถ้าแค่เต็งเขา
มองไอทีมแน่
ปวด
แซ่บบอคนหน่อยนี่
แซ่บ แซ่บสิ
วางแม่เบิ่งเลยแม่
มาเลยกินเดียวเด้อ
เอาเนื้อขึ้นข้างเลยค่อยบ่ใหม่หมอ ขึ้นข้างขึ้นข้างเลย ทางผมกะสิย่างใส่เตาไฟเลยดีตัวนี้คนลงหน่อยไปเป่า มืดจักหน่อยนะครับเพราะว่าไฟไฟบ่หลายดวงปานใดอยู่เรือน เดี๋ยวจะได้ติดโซลาร์เซลล์ ซื้อโซลาร์เซลล์มาว่าจะมาติดใส่ครัวให้แม่ยายตัวหนึ่งเพราะว่ากันไฟดับไฟดับมานี่ก็คือบ่มืดเลย อันนี้ผมเอามาติดไว้กับเป็นไฟสว่างหลอดน้อยฉุกเฉินนี่เชื่อครับนี่เอาไว้ใส่ฉุกเฉินเนาะ กันไฟดับยามฉุกเฉิน
นิว
ปึ๊บ โซลาร์เซลล์ผมจะซื้อมาเตรียมติดนะครับเอาไว้หลังตู้
นิว นี่ ถ้า
เตรียมติดไว้ให้
ไอ้ทองแดงมากินนะ กินได้ไหม เอาเลยตัวมัน ถ้าไอ้ทองแดงมากินไม่ได้ค่ะผิวมาเล่นเอา
พอฝนตกช่วงนี้ฝนตกไฟก็สิดับดูเนาะ
ถ้ามากิน
ก็เท่ากับมานี่
เอาเฮากันอยู่นี่
กำลังโทรเอิ้นกันมาอีก มาเด้อมาเด้
มาเด้อมาเด้อกินหมูกระทะ
อ มีสิ้นดาด เอิ้น
เอออันนี้กินยังไม่นอน
เอา ไอ้นอนบ่ ไอรินนอนบ่
ร่อนไอ้หิมก็เอามานำ
ฮะ
ฮะ
มายัง
บอลอนเส้นลอนแต่ว่าเส้นเส้นเส้นน่ะนะ
โอ้เส้นเส้นก็เอามาจากร้านเอามาจากกาฬสินธุ์เลย
มันแซ่บ อ่ะมามามา มามาเอาข้างนี้เอามามา
กินนมนอนอีกแล้วครับ
มามามา ลูกสาวก็หลับแล้วเบิ่งเอามือปิดตาไว้ในเป็นตะสร้างตะสร้าง เห็นอย่างก็สาว
ลิ้นเบียร์ให้พ่อตา
ดินเบียร์ให้พ่อตาไม่นาย
กินกับเนื้อย่างก็ค่อยแซ่บเข้ากัน
จ้ะ บ่าเอาไปเสิร์ฟลุงเสิร์ฟพ่อตา พ่อเฮากินมาหาพ่อเฮาก่อนพ่อเฮากินเบียร์บ่
พ่อเฒ่ากินเบียร์
พ่อเฮาบ่กินเบียร์
มาชอบคนเดียว
พาแม่นายค่ะ
ไม่นายกินได้ทั้งสองคนมันบอก
เดี๋ยวแม่นายเลยแม่นายแม่นายได้ตาตาก็กิน ไม่เท้าไม่เท้าเอาเบียร์ปะ เอาเบียร์ปะ อันนี้ก็เอา น่ะเอาเอาเบิร์ด
เอาเบิร์ด
เบิร์ด ชอบแก้วก็จะ
พี่น้อง
เอา อ่า น้องนอน เอาให้แม่นายดี ให้ไม่เท่าได้อะไม่เท่าไผ่
มา
ไม่เท่าไผ่เกา
คนละแก้วเลยคนละจอกเลย
เออไม่เท่าไผ่ก็อยากกินเนาะต้องมีคู่กินใช่ปะ
มันบ่มีคู่กินเบียร์เดี๋ยวได้กินน้ำมัน
เอาให้แม่เท่าซ้ายแบบนี้
กินส่วนนี้
แม่เท่าซ้ายน้ำเพชรกินปะ
ขอผ่านทางนี้เด้อ
เขาเอาให้เท่าซ้ายแล้ว
เอาเราก็กินนะกินนะ
อ่า
ยังไม่ได้กินเบียร์
โน่นน่ะเฮาบ่กินเฮา
ยากสุดกูก็ได้ กินกินเบียร์ยากขนาดเลย
ซี่แดงแดง
แม่แม่บอกทิวเลย
กินข้าว
บ่มา
อ้าวจะได้ไปอ่ะ
ไฟอย่าดับด้วย
ไม่เอาอะไรไป
ทางนั้นหมดเลย
แล้วบ่ขึ้นมากินเอ๊ะ
ไปเจ๊นั้นทำแบบหิวไป
ถ้ากินเลย ร้อยเอ๊ะ
แสดงว่ากินเจ๋งเนี่ย รถเจ็บ
แก้วหน่อย จอกหน่อยมันเนี่ยนั่น
อันนี้
นี่จอกจอกหน่อย
ทางนั้นแบบนี้ ทางนั้น
ถ้าเราไม่กินเต่าเลยเนี่ย
ฮะ ใส่
เต่าเลยได้หมดเลย
บู ดี ไอ วาย
ที่เดิม
ก็จะยาวเบิ่ง ดูจะยาว เด้อมือมือจะ
บอ
ได้กินเด็กดอน
ยัง
ดูไฮไลท์ครับ อันนี้ก็กินได้เลย
อืม
โอ้
บดบ่ได้อะยาก
เอาเอาหมูขึ้นอีกไหมหมูเบิดละเอาขึ้นเต็มเลย ขึ้นขึ้นขึ้นเลย
แค่
เอาหมูขึ้นขึ้นเต็มเลยมันหม้อไหม้เด้เอาขึ้นหลาย
ขึ้นได้ครับ
ๆหมูผักเอาขึ้นเลยลูกขึ้นเลยเอาแม่นาย
มาแล้ว
ร้านเคยก็ยินเบียร์เสิร์ฟบัดเสิร์ฟเบียร์ กินได้ไหมเอาไผ่ก็กิน เอาอีกนั่นในไอ้อยู่ใต้นั่นไอ้
เบิ้ลเลยได้
แม่อยู่ใต้นี่จบนึง เสิร์ฟเบียร์ ทางนี้จ้ะ เอากะหิมกะให้อัน ให้อันคนกินก้อนนะน้องกะหิมกะกินที่ล้างเอา นี่ น้องก็เอาน้องไอรินนอน น่ะพ่อดองก็มาละ อ่าเอาเจ้าคือโบนั่น จานก็ดิ อิ่มละ กินน้อยแฮะ
กินมึงเหมือนกูจิก้อย
บ่แล้วเจ้ากินอิ่มก็แล้วไหม เอา แล้วไปที่ได้บ่
ไม่ดองบ่มาเนี่ย
แอร์เพชรเก็บ เก็บจานออกอ่ะแอร์ จานไอ้เด็เป้าเก็บออก ไม่เอาโอ้ไม่เอากินเบียร์อะไรมันนี่ใช่ปะเออเอฟซีกินน้ำ
กินเบียร์เดียว
มากินเบียร์ดำเดียวเด้อแต่ว่า หุ่นเอาดองก็มา มีสองวงมีสองวงสามวงวงนั้นไฮไลท์ก็หมู่ไอ <laughs> วงนั้นไฮไลท์กันหมู่
บ่ได้มีผู้ใดเฮ็ดจักเทื่อเด้
อัน
บ่ได้มีผู้ใดเฮ็ดจักเทื่อเทื่อเด้นี่
ป้าป้า พ่อดองมาแล้วเห็นป่ะพ่อดองดอง
สบายดี กำลังเล่นเบียร์ให้
นี่
มาวันหน่อยก็เลยมามันช่วยพุ่มนังที่มาสามโมง
บ่ได้ฮอดจะเถื่อค่ะว่า
อยากได้เหรอเนี่ยเอาไปลองเขา นั่งอยู่พุ่มแบบไม่ได้นั่ง
นี่ได้มาตอน
ว่าจะไปครับบ่ฮอด
ฮอดจะเถื่อ
มา
โทษเสื้อ อัน
ใจนอนแล้ว
นอนละ ได้มาตอนนุ่งได้บุบุ เบิ่งเอา เสื้อได้ค่ะเสื้อกับตัวหนึงตัวใหม่ เสื้อใหม่มาตัว คู่ ของข้าวดอง ตัวใหญ่ดีก็อ่ะเปิดเบิ่ง เอก็เอา
คืนเขากินแม่คืนน้ำเมาหิ
กินอีก กินอีก
อันนี้เสื้อเสื้อหิม
ห้องเปิดยัง
เนี่ยเดือนสิบสองนี่ก็มาระบบอันนั้น
ไปนอนหูปลาไก่ดิ
เดือนสิบสองนี่ก็มาเฮือนนะ
เพราะว่าไม่กินได้อยู่ ไม่นอน
อันนั้นแห้งบัวอันนั้นน่ะ
ยานบ่มาค่ะว่าที่ไปนำเอา
อ่ามาไป
ยานจะเข้าบ่มาเอาที่ไปนำ
ร้องแป้งจักแล้วกินข้าว
ไปตัดหญ้าสุดอย่างเขารู้จักเฟ้ เฟ้มาแปลงจัก
ถ้าลงไปเติมมาติดว่า ลงแค่
นี่ครับพ่อตาที่ให้ผมขี่ข้อมือแต่งงานเนาะ ให้ พ่อเฒ่า
พ่อเท่าดอง
พ่อเฒ่าดองให้ผมขี่ข้อมือแต่งงานเนาะ ถ้าเป็นถ้าเป็นเป็นมือนี่นี่ขี่บ่ได้อีหลี
แปดสิบเจ็ดโล
แปดสิบเจ็ดโลเลยพ่อ
เขางึดเขายังงึด
ตอนนั้น
อยู่
ตอนนั้นเจ็ดสิบเจ็ดสิบสอง
เจ็ดสิบสองเจ็ดสิบสอง
ตอนนี้แปดสิบเจ็ด
เขาเขายังงึดสอยู่สยกไอ้หิมขึ้นเดี๋ยวจะอย่างเดียวเขายังงึด
ให้ผมขี่ข้อเนาะให้ผู้ใดได้เบิ่งคลิปงานแต่ง
หัวยังว่า
ได้เห็นเลย หลายหลายคนคอมเมนต์ว่าขี่ข้อคือขี่ข้อผู้ใหญ่ยังสั่น นี่พ่อคน จับผมแบกขึ้นเลย
เขาว่าจะคือเขาว่า เขาว่าคือพูดพูดเขาเป็นผู้น้อยกับเป็นของผู้ใหญ่เขาว่า
งานมวนซื่น กินไป
มวนมวนครับมวนกัน
เฮ็ดให้มวน
ก็ยังงึดอยู่ว่าอัน พ่อเท่าคนผู้น้อยคือเอาลูกเคยอันไปขี้คอได้ อันนี้อันนี้จะเป็นพ่อดองพ่อดองคือแบบนับถือเป็นพ่อเนาะเป็นพ่อพ่อดองพ่อเลย เอามาเพื่อนอันเป็นพ่อของไอ้ไพ่ เอฟซีมันบอกว่า ว่าเป็นพ่อดองแท้ว่าเป็นพ่อแท้ๆอันนี้เป็นพ่อดองแบบ นับถือเป็นพ่อเลยพ่อเลยเป็นพ่อเท่า พ่อเป็นแม่เนาะเพราะว่านี่ก็เป็นตามมาพ่อแม่จะขอ มีแต่เพื่อนเบิ่งให้เบิ่งดี
ก็อยู่นี่ก็ว่าแล้ว อยู่เฮือนนี่ก็ ไปซอกอยู่ซอกกินมาได้ก็ไหม
ครับ
กินก็เที่ยวไปเที่ยวมา
ครับ
ไฟมันไปเบิ่งไหมเนี่ยมันเหลืองเต็ม
เป็นกระโดดเนี่ย
มาครับกิน สิ้นดาดน้ำกันเนาะ
เสื้อมีด
กินแต่เตาไฟฟ้าครับ นี่เดี๋ยวไฟดับก่อนที่บ่ได้กินเพราะตอนนี้พายุเข้าครับแล้ว
ไปสองสามเนี่ย
น้องคงก็จะกินพร้อมของพ่อตาแม่นายพ่อเฒ่าแม่เฒ่า
มันอาขา
ต้มมาเลย
เบิ่งกระโดด
อย่างนี้ ถึงบ่ทางอย่าง ยับยับถาดพักไปใกล้ๆเออ
ต้มเอาเส้นใส่
ครับอากาศยามคืนฟ้ากระเหลี่ยม
มาย่านไฟดับ
พุ่นนะ ฟ้าห้องฟ้าเดี๋ยวมาไกลๆแล้ว พายุยังเขาบ่เนาะ พายุลมแรงอยู่ครับเขามาเนี่ย
ใส่เพราะเสือจบ
ไป
คือยังมีบอลกวดกัน
มาเด้อครับกินจินดาน้ำกัน
จักโมงแล้วบุตอนนี้กินนะย่าง
ที่ว่าสองทุ่มแล้วบ่
นอนกันก้อนปุ๊บเขาจะนอนกันลูก
นั่นแหละ แม่ไอ้ แม่ ผู้เดียวได้ไป
เดียวตัวเธอปุ๊บ
ไอ้จะต้องออกลูก
เจ็บ ซื่อๆเนาะ เอาไว้ซื่อๆก่อนเจ็บเจ็บแล้วก็ไปหมอไปนอนห้าออกเลยเจ็บ
แยกแยกกันแยกเป็นดวง
แยกข้างเหือนทวง
ออกก้อนไปกองเดียว
ก้อนไปจองเดียว
โอ้ตื่นนอนแล้วบัด โอ้ยโง่ขึ้นมาแล้ว
เอาไปกินนมนอนแล้วก็หลับเลย โอ้ตาเดียวมันจะยาก
ยานจับกัน
เอา
เมียนของมันครับ
พากันเมียนของ อันนี้เราเสื้อน้ำไว้บ่ได้มันบ่
บ่ได้จ้ะ
ต้องให้จังได
บ่รู้ว่าถอดหน้าได้บ่ถอดหน้าไปล้างน่าจะได้นะ นี่ยกยกตัวแผงนี่ออกไปล้าง
ค่ะ
อาจจะได้
อันกินเตานะท่านกระแซ่หม้อไว้น่ะ
จ้ะ
กินแล้วกับตอนนี้เวลาอยู่ที่สี่ทุ่มกว่า แม่นบ่
แม่
สี่ทุ่มกว่าเพิ่นพากันไปนอน ตอนกินท่านมาได้อัดบรรยากาศให้เบิ่งเพราะว่าอัดปุ๊บฟ้าห้องฟ้าเรือม
ฟ้าเหลืองครับผม
ฝนกระตก
จ้ะ
อ้าวควายลองละตอนนั้นสลบมาแห้ง
พายุ
ๆอันนี้กินแล้วก็จะพากันเก็บแล้วก็จะพากันอาบน้ำนอนเนาะเพราะว่า แต่งเสื้อผ้าไว้ก่อนจะพากันนอนผู้อื่นออกเดินทาง จ้ะ ไป
เดี๋ยวขอตัวเก็บของข้าว
เดี๋ยวขอตัวเก็บของแล้วก็จะไปอาบน้ำเนาะเดี๋ยวคลิปนี้ อี พี นี้ก็พี่ขอจบคลิปเพียงเท่านี้ละจ้ะไว้พอกันคลิปหน้า อี พี หน้าจ้า
บ๊ายบาย
สวัสดีจ้า น้องไอรินก็นอนแล้ว